สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้ขนส่ง อ่าแฟรนไชส์รับส่งพัสดุเอกชนนะครับ หรือไปรษณีย์เนี่ยยังน่าทำอยู่ไหม นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยก็เรียกคำว่าไปรษณีย์ก็คือขนส่งส่งพัสดุพวกนี้เนาะขนส่งเอกชนนะครับเฮียเคยทำเมื่อประมาณสักสามถึงสี่ปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ถามว่ายังน่าทำอยู่ไหม อ่า ถ้าคุณอยากทำนะครับ คุณต้องไปศึกษาในพื้นที่ของตัวเองก่อน ว่าในพื้นที่ของตัวเองเนี่ย มีร้านแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ มีร้านแบบนี้อยู่หรือเปล่านะ นะครับ ในละแวก ที่ของตัวเอง แนะนำการไปเช่าแล้วทำไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ทำในพื้นที่ของตัวเอง นะครับ การไปเช่าให้ อ่ะ ศึกษาก่อนนะครับ ว่าแถวนั้นมีไหม ข้อสองนะครับ จะไปเปิดตรงไหนล่ะ นะครับ มีฐานลูกค้าไหม คนแถวนั้นส่งพัสดุเป็นประจำหรือเปล่า ย้อนกลับมาถามตัวเองนะครับ ตั้งคำถามตัวเองก่อนว่า ตัวเองส่งพัสดุเป็นประจำไหม ถ้าตัวเองไม่ส่งพัสดุเป็นประจำก็มันเป็นธุรกิจที่ไม่น่าเปิดอยู่แล้วนะครับ ถ้าตัวเองไม่ได้ส่งเป็นประจำลองไปถามก็ได้นะครับ อาจจะไปแจกใบปลิวนะครับ หรือเดินถาม นะครับ หรือ อ่า เดี๋ยวนี้มันจะมีกลุ่ม Facebook เนาะ อ่า อย่างเช่นไปโพสต์ก็ได้ โพสต์ลอยๆเลยนะครับ รับลูกค้า วี ไอ พี นะครับ ลองลองหาข้อมูลในเน็ตก็ได้นะครับ ว่าลูกค้า วี ไอ พี แต่ละ ขนส่งเนี่ยเขารับในในเงื่อนไขอะไรบ้าง มีส่วนลดอะไรบ้าง ลองไปโพสต์ดูถ้ามีคนมาติดต่อ อ่านั้นก็น่าจะน่าจะน่าสนใจอยู่นะครับ แต่ต้องไปติดต่อที่จำนวนมากนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จากขนส่งที่แฟรนไชส์จะให้เราเนี่ย มันเริ่มต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยมากๆ หนึ่งร้อยคุณได้เจ็ดบาทนะ ค่าขนส่งนะ ไม่ได้เกี่ยวกับค่าคงค่า มาต่อ เสร็จแล้วเนี่ย คือตัวของส่วนแบ่งที่เราจะได้เนี่ยมันน้อยมาก นะครับ มันแค่เจ็ด มันตอนนี้มันจะมีพวก อ่า มีการ drop drop พวก TikTok นะครับ drop Lazada drop Shopee Express นะครับ พวกนี้ก็จะได้ น่าจะเฉลี่ยแล้วชิ้นละประมาณ ห้าสิบ ตังค์บาทหนึ่งถึงสองบาท อันนี้ไม่รู้นะ ปัจจุบันนี้ได้เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ อ่า ถ้าเป็นพื้นที่ให้เช่าเนี่ย มีความเสี่ยงที่จะเจ๊งสูงมาก เพราะอะไร ถ้าคุณทำขนส่งอย่างเดียวเนี่ย ถ้าเป็นไปรษณีย์แน่นอนคนมันรู้จัก คนมันก็วิ่งไปส่งไป แต่ถ้าคุณไม่มีลูกค้าออนไลน์มาส่งให้คุณเนี่ย อันนั้นยาก นะครับ ซึ่งลูกค้าออนไลน์เนี่ย ลูกค้าออนไลน์เนี่ยมันก็จะไป คือมันจะมีร้านใหญ่ๆมาดีลอยู่แล้ว ซึ่งคุณเป็นตัวเล็กๆที่เพิ่งเข้าไปเนี่ย ไปแย่งลูกค้าเขาเนี่ย คุณก็ต้องกดให้ต่ำกว่า ปกติคุณได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณจะไปกดให้ต่ำกว่านี้เอา ห้าเปอร์เซ็นต์ หรอ ถ้าจะกดให้ต่ำกว่านั้นก็ได้นะ ถูกไหม ถ้าเขาเป็น business เป็นบริ- เป็นบริษัทใหญ่ มาเข้ามาเองเป็นเซลล์เข้ามาเอง ซึ่งขนส่งตัวเนี้ย อ่า หลักๆก็จะมีอะไรอ่ะ เจ เอ็น ที นะครับ นินจาแวน แฟด ไปรษณีย์ นะครับ เบส เอ็กเพรส นะครับ เคอรี่ไปแล้วนะครับเขาเปลี่ยนเป็น K เค อี เอ็กซ์ แล้ว เค เอ็กซ์ เนี่ยก็เน้นๆขนส่งต่างประเทศนะครับขนส่งในเมืองไทยก็ยังทำอยู่ อ่ะ มาต่อแล้วทำไงต่อดีล่ะ ถ้าอยากทำ ถ้าอยากทำเนี่ยต้องมองว่าตัวเองอ่ะมีมี อ่าร้านเป็นธุรกิจของตัวเองอยู่หรือเปล่า เช่นเป็นธุรกิจขายกาแฟ ขายของชำนะครับ ขายต้นไม้ ขายนู่นขายนี่ขายนั่นอะไรอย่างเงี้ย เอามาเปิดเป็น drop drop off เล็กๆอ่ะในร้านเนี่ย หรือเป็นร้านถ่ายเอกสาร เป็นร้านทำเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ หรืออะไรพวกแล้วแต่ที่มันเป็นเป็นมีหน้าร้านเป็นของตัวเองเนี่ย แล้วมันไม่ต้องเสียค่าเช่าเนี่ย หรือมันเสียค่าเช่า เอาตัวนี้มาเสริมก็ลองได้ ซื้อแพ็กเกจไม่แพง ต้องถามเขาก่อนนะครับ ไอ้แพ็กเกจไม่แพงเนี่ยมันมีอะไรเสริมให้บ้าง เพราะบางอย่างแพ็กเกจไม่แพงแม่งเสริมน้อย แม่งจะไปยัดให้กูเอาเอาแบบแพงๆสามสี่หมื่นอะไรเงี้ยสามสี่พันก็มี และอย่างนะครับ เซลล์แม่ง ตอนติดต่อให้ติดต่อหลายๆแฟรนไชส์ ให้หาข้อมูลหลายๆแฟรนไม่ต้องรีบ มันจะบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้นะ คุณต้องรีบซื้อนะ เซลล์จะบอกว่าคุณจะรีบซื้อนะ เดี๋ยวมีคนออกคนอื่นมาแข่งเปิดไม่ต้องกลัวครับ มันในข้อสัญญามันบอกว่าหนึ่งกิโล นะครับ มันจะไม่เปิด แถวแถวบ้าน เฮียโมไอ้เฮียสุดท้ายแม่งก็มาเปิดนะครับ เพราะอะไรมันก็เอายอดขาย มันก็เอายอดขายเซลล์มันก็เอายอดขายนะครับไอ้ตัวเนี้ย ก็ก็อยากให้ ลองคิดดูดีๆก่อนที่จะ ลงไปทำนะครับแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ